โอเค สวัสดีนะคะ วันนี้ก็คุยกันเรื่องที่หมอโรคไตเนี่ยไม่ค่อยชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องบวมนะคะ ปกติเวลาที่เราเห็นคนไข้บวมเนี่ย ทางการแพทย์เนี่ยจะบอกว่ามีทั้งน้ำแล้วก็มีทั้งเกลือแร่ที่ชื่อโซเดียมเกิน คนไข้ส่วนใหญ่จะคิดถึงแต่น้ำ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งสองส่วนนะคะ คราวนี้เนี่ยความสำคัญของมันเนี่ยก็คือเวลาเราเห็นตัวคุณบวมเนี่ย น้ำและโซเดียมที่เกินเนี่ยไม่ได้เกินอยู่ที่ตัวข้างนอกที่เราเห็นเท่านั้นนะคะ ก็เกินเข้าไปในตัวหัวใจนะ หัวใจของเราเนี่ย ก็จะมีน้ำและโซเดียมเยอะ หัวใจก็จะโตค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจก็จะหนาตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอมันหนาตัวขึ้นเรื่อยๆหลายปีหลายปีเข้ามันจะเริ่มคลากเนาะ ก็จะเป็นโรคหัวใจที่คุณอาจจะเคยได้ยินว่าหัวใจวายอะไรอย่างนี้นะคะ พวกนี้เป็นโรคหัวใจที่ไม่มียา มันไม่เหมือนกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ไม่เหมือนเส้นเลือดหัวใจตีบเนาะ ที่เรามียาลดไขมันคอเลสเตอรอล มียาต้านเกล็ดเลือด ที่เรามีการขยายบอลลูนหลอดเลือดหัวใจ ที่เรามีการทำบายพาสหลอดเลือดได้นะคะ อันนี้เป็นเสียที่เนื้อเลย ไม่มียา ส่วนใหญ่เราต้องป้องกันเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ในการที่จะเสียที่กล้ามเนื้อหัวใจตรงนี้นะคะ รวมกับเส้นเลือดแดงด้วยนะคะ จะทำให้น้ำและโซเดียมเนี่ยมันคั่งอยู่ในเส้นเลือดแดงทั้งตัว ทำให้ความดันโลหิตเราเนี่ยสูงขึ้น เส้นเลือดแดงที่รับความดันโลหิตที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะหนาแล้วก็แข็งตัวเสียความยืดหยุ่น ระยะยาวคนไข้ก็จะป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ เช่นอัมพฤกษ์อัมพาต หลอดเลือดแดงที่ขาตีบอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นเลือดเสียหมด เหมือนกันนะ เป็นเส้นเลือดที่แก้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีเดียวเท่านั้นที่จะป้องกันก็คือไม่ให้บวมค่ะ ทีนี้เนี่ยเราต้องมาสอนเยอะเพราะว่าถ้าคนไข้ที่ถ้าคนทั่วๆไปที่ไตดีเนี่ย เวลาเรากินน้ำเกินลงไปหรือกินโซเดียมเยอะเกินไปเนี่ย ไตเราจะวัดเลยว่าอันนี้คือเกินแล้ว มันจะฉี่ทิ้งให้เราเลยอัตโนมัติ เราไม่ต้องคิดเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไตวายเนี่ยเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ความสามารถในการวัดอันนี้เสียไป ไม่สามารถที่จะมีใครมาวัดได้ว่าขนาดนี้น้ำที่ดื่มลงไปหรือโซเดียมที่กินลงไปมันเกินแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราต้องคำนวณก่อนที่จะกินลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้มันเกินอะไร เกินความสามารถในการทิ้งค่ะ ถ้าเราเลือกฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแปลว่าอะไร แปลว่าเราเอาเลือดไปทำความสะอาดด้วยตัวกรอง ไม่ใช่ด้วยเครื่องไตเทียม ตัวกรองเนี่ยสูงประมาณหนึ่งฟุตเสียบอยู่ข้างเครื่องไตเทียม ประสิทธิภาพมันเท่ากับตัวกรองอันเดียวไม่ใช่ใช้เครื่องใดๆค่ะ เหมือนกันล้างไตทางช่องท้องก็เหมือนกันประสิทธิภาพของการเอาของเสียออกพวกนี้เนี่ย เป็นการเอาน้ำและโซเดียมออกจากการล้างไตโดยใช้เยื่อบุช่องท้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนไข้เนี่ย ต้องเขาทำความเข้าใจก่อนว่าการล้างไตไม่ว่าวิธีไหนเนี่ยเราเอาเอาเอาได้แต่ของเสียตัวเล็กเป็นหลัก ของเสียขนาดกลางแล้วก็ของเสียขนาดใหญ่เนี่ยทิ้งได้ไม่ดีเลย เราจะทิ้งของเสียร้อยกว่าชนิดเนี่ยได้ดีมีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือการปลูกถ่ายไตนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วเนี่ยเราต้องให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงการทิ้งของเสียเนี่ยของเสียตัวกลางกับตัวใหญ่เนี่ยทิ้งโดยการปลูกถ่ายไตเป็นหลัก เท่านั้นเพราะว่ามันต้องใช้ไตคนจริงๆแต่ของเสีย ตัวเล็กๆเนี่ยจะยาก จะยากในกรณีที่เราทิ้งได้ไม่หมดเลยถึงแม้ว่าเราจะฟอกเลือดครบสามครั้งอาทิตย์ละสามครั้งเนี่ยค่ะ หรือเราจะล้างไตทางช่องท้องครบเจ็ดวันเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไม่สามารถทิ้งได้หมดถ้าเราคิดโดยเฉลี่ยก็จะทิ้งอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไตปกตินะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราเลือกฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือล้างไตทางช่องท้องเนี่ยจริงๆเอาออกได้พอๆกันคือของเสียตัวเล็กเป็นหลัก เอาออกได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไตปกติเท่านั้นที่คิดเจ็ดวันเต็มนะคะโดยที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมคือทำความสะอาดด้วยตัวเลือดด้วยตัวกรองเนี่ยสี่ชั่วโมงอาทิตย์ละสามครั้งแปลว่าวันหนึ่งทำความสะอาดอาทิตย์หนึ่งทำความสะอาดเลือดแค่สิบสองชั่วโมง เวลาเราขาดฟอกเลือดไปหนึ่งครั้งเราเลยมีอาการเยอะเพราะว่าร่างกายเราเหมือนขาดไปเยอะเพราะว่ามัน ล้างแค่สิบสองชั่วโมงต่ออาทิตย์เองนะพอขาดไปสี่ชั่วโมงปุ๊บมันหายไปเยอะค่ะ ทำให้เราไม่ค่อยเป็นห่วงคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องเพราะว่าคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องก็เลยเหมือนกับผูกติดกับไตเทียมหนีไปไหนไม่รอด เพราะว่าหยุดฟอกปุ๊บมันจะหอบ จะไม่เหมือนคนไข้ล้างไตทางช่องท้องที่เราเป็นห่วงเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวเขาทำไม่ครบค่ะ เวลาที่เราให้คุณทำสามถุงต่อวันสี่ถุงต่อวันหรือว่าห้าถุงต่อวันเนี่ย มันค่อนข้างเต็มที่แล้วคือได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไตปกติแต่พอคุณลดลงจำนวนถุงที่ที่สั่งไม่ครบเนี่ยมันจะดูไม่ออก จนกระทั่งมันเหมือนเราสะสมการทำไม่ดีไปเรื่อยๆแล้วมันจะแย่อีกทีนึงเนี่ยเราจะแก้ไม่ค่อยได้ค่ะ มันเลยเป็นเหมือนว่าเราต้องทำความเข้าใจกับคุณกับคนไข้กับผู้ดูแลทุกๆคนว่าทั้งหมดนี้คือเราทำแล้วเราทำได้อยู่ที่แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไตปกติเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำยา ใส่น้ำยาได้ไม่เต็มสองลิตรตามที่หมอสั่งหรือว่าใส่แล้วไม่เต็มจำนวนถุงตามที่สั่งเนี่ยค่ะอันนี้ต้องบอกเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนทำร้ายตัวเองเป็นระยะยาวนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เราเลยย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะก่อนที่จะกลับไปสู่เรื่องบวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สไลด์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องบวมแล้ว อันนี้เนี่ยที่เราสอนอยู่เนี่ยเราต้องการย้ำว่าคนไข้เนี่ยควรจะดูตัวเองเป็นที่บ้านไม่ต้องให้มาโรงพยาบาลและให้หมอหรือนักกำหนดอาหารหรือพยาบาลมาบอกคุณว่า อันนี้บวมเท่าไหร่กินน้ำเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันง่ายมาก ถ้าคุณไม่ใช่คนไข้นอนติดเตียงเนี่ยเป็นคนที่เดินได้ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะไม่พิการใดๆเนี่ยนะคะ เวลาบวมจะลงขา อันนี้เนี่ยที่เราเน้นย้ำตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราบวมแล้วเราก็อยากให้คุณดูเป็นเลยไม่ต้องมาให้เราสอนนะไม่ต้องมาให้ใครสอนเพราะว่าเรากดหน้าแข้งตัวเองเป็นค่ะ ถ้าคุณไม่ได้พิการเนี่ยแปลว่ามันจะบวมลงขา เวลาบวมลงขาเนี่ยถ้าคุณเอานิ้วชี้จิ้มลงไปที่หน้าแข้งตัวเองเนี่ยมันจะไม่บุ๋มแต่เมื่อไหร่มันบุ๋มปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันมีน้ำและโซเดียมเกิน ถ้าคุณกดแล้วบุ๋มลึกคิดง่ายๆคือเกินครึ่งเล็บหรือมิดเล็บอย่างนี้นะคะ ทางการแพทย์เรียกว่าบวมสามบวกถึงสี่บวกเขาให้กินน้ำประมาณสามร้อยซีซีต่อวันค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณกดแล้วบุ๋มนิดหน่อยไม่เกินครึ่งเล็บเอออันนี้พอไหวเพราะว่ากินน้ำได้ประมาณหกร้อยซีซีต่อวันค่ะ แต่ถ้าคุณกดหน้าแข้งตัวเองแล้วไม่บวมเลยอันนี้กินน้ำได้ประมาณเท่ากับที่เราทิ้ง ที่เราทิ้งเนี่ยคือทิ้งทางเหงื่อทิ้งทางเหงื่อคือห้าร้อยซีซี ทิ้งทางฉี่เราต้องตวงฉี่ว่าวันหนึ่งเราฉี่อยู่ประมาณกี่ซีซีไม่ต้องตวงทุกวันนะคะตวงเดือนละหนึ่งวันก็พอให้พอรู้ว่าตัวเองฉี่วันละกี่ซีซีนะคะ ยิ่งฉี่น้อยยิ่งต้องตวงเพราะว่าแปลว่าความเพราะไตเก่ามันลดลงน้อยมากจนกระทั่งเหลือไม่กี่ซีซีร้อยซีซีสองร้อยซีซีเลยยิ่งสำคัญค่ะ แล้วก็บวกกับกำไรที่ได้ทั้งวันของการล้างไต เอาสามค่านี้บวกกันคือเหงื่อห้าร้อยซีซีฉี่ทั้งวันและกำไรเนี่ย มันจะกินน้ำได้เท่ากับเท่านั้นแหละถ้าในกรณีที่คุณกดลงไปแล้วไม่บวมค่ะ คราวนี้ที่เราวันนี้จะคุยกันเยอะหน่อยจะเป็นน้ำที่เราตวงไม่ได้ถ้าเรากดลงไปแล้วเราเห็นชัดเจนบอกว่ากินน้ำหกร้อยสามร้อยครึ่งขวดหนึ่งขวดอันนี้ใครๆก็รู้เรื่องค่ะแต่มันยาก น้ำที่แอบแฝงอยู่วันนี้เราอาจจะเน้นน้ำในผักและผลไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายจะเห็นว่ามีคำว่าโซเดียมประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะอันนี้ไม่ว่าคุณจะบวมน้อยบวมมากหรือไม่บวมคุณต้องกินโซเดียมประมาณนี้แหละ คนไทยเนี่ยกินโซเดียมประมาณ สามพัน กว่าถึง สี่พัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะแปลว่า คนไทยปกติเรากินเกินอยู่แล้วค่ะแต่คนที่ไตดีพอเรากินเกินปุ๊บมันจะฉี่ทิ้งเลยเราไม่ต้องคิดอะไร คุณอาจจะเคยได้ยินสิ่งนี้อยู่แล้วเป็นคำว่าลดเค็มครึ่งหนึ่ง ทำไมเขาถึงโฆษณาให้ทุกคนกินไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะเขารู้ว่าถ้าคุณกินเค็มตั้งแต่อายุสิบห้าจนอายุเจ็ดสิบเนี่ยระยะยาวคุณจะมีความดันโลหิตสูงและไตวายได้มากกว่าคนทั่วไป ถ้าขณะนี้คุณเป็นเบาหวานคุณเป็นความดันโลหิตสูงคุณเป็นโรคหัวใจคุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคุณแก่ คุณเป็นเพศชายคุณเป็นผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนคุณอ้วนลมพุงแล้วคุณยังกินเค็มอยู่นี้เรื่อยๆระยะยาวคุณก็จะมีความดันโลหิตสูงและไตวายได้มากกว่าคนทั่วไปเขาก็เลยโฆษณาให้ทุกคนลดเค็มครึ่งหนึ่ง แต่ในส่วนคนไข้ที่ล้างไตอยู่เนี่ยมีความสำคัญไปกว่านั้นเพราะว่าพอกินเกินปุ๊บมันบวมปั๊บ เมื่อไหร่บวมแปลว่าอะไรคะหัวใจโตเส้นเลือดแดงแข็งและเสียดังนั้นเนี่ยของคุณจะไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะว่ามันเห็นผลทันทีค่ะ วันนี้เราอาจจะพูดเรื่องโซเดียมแล้วก็มีตัวเลขเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็อย่าลืมนะคะสามารถแคปหน้าจอไว้ได้หรือจะฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราพูดหมดเนี่ยเราจะโพสต์ในสิ้นเดือนนะคะเพราะเราพูดทุกวันซ้ำกันทุกวันให้กับคนไข้หลากกลุ่มฟังนะคะก็รอดูใน YouTube Channel ชื่อหมอไตชวนคุย วี ไอ พี นะคะ คราวนี้มาที่โซเดียมก่อนนะคะ ปกติแล้วอาหารทุกอย่างที่เรารับประทานลงไปมันจะมีโซเดียมอยู่แต่มันมีน้อย ในข้าวในขนมปังในคุกกี้ในเค้กอะไรมีหมดนะในเนื้อสัตว์ในผักในผลไม้แต่โซเดียมเนี่ยมันไปอยู่เยอะในบางจุดค่ะ อันแรกก็คือเครื่องปรุงรสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใส่เครื่องปรุงรสตามที่เราบอกตอนนี้มันจะช่วยคุมได้เยอะมากค่ะ ถ้าเป็นเกลือเนี่ยใส่ได้หนึ่งส่วนสามช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะ ถ้าเป็นเครื่องปรุงรสที่มีรสเค็มเนี่ย จะใส่ได้ประมาณเท่าที่บอกคือหนึ่ง หนึ่งน้ำปลาเนี่ยหนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะ ซอสปรุงรสเช่นในรูปนี้เป็นแม็กกี้นะคะหนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคน ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนแล้วก็กะปิหนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนจะใส่ได้เยอะขึ้นเพราะมันมีโซเดียมน้อยลงในเต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยวจะใส่ได้ สองถึงสาม ช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะถ้าเป็นซอสหอยนางรมจะใส่ได้ สองถึงสาม ช้อนชาต่อมื้อต่อคนค่ะ เครื่องปรุงรสกลุ่มนี้ไม่เค็มเลยแต่มีโซเดียมอยู่นะคะแต่ไม่เยอะเท่าก็เลยใส่ได้เยอะขึ้นถ้าเป็นจี้โชว ซอสพริกศรีราชาซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มไก่จะใส่ได้ สามถึงสี่ ช้อนชาต่อมื้อต่อคนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำกับข้าวแล้วคุณใส่หลายอย่าง เช่นสมมติคุณจะผัดอะไรบางอย่างเนาะ คุณจะใส่ทั้งน้ำปลาทั้งซีอิ๊วขาว คุณจะผัดปุ๊บเนี่ยคุณผัดเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ปรุงพริกปรุงอะไรคุณใส่ไปนะตามสะดวกไม่มี มะนงมะนาวอะไรก็ใส่ไปแล้วแต่เลยเพราะว่าพวกนี้กระพงกระเพราต้นหอมขึ้นช่ายอะไรคุณใส่ไปเลยค่ะเพราะว่าพวกนี้ไม่มีโซเดียมค่ะ พอคุณผัดของคุณเสร็จ ทั้งบ้านกินเสร็จปุ๊บให้คุณแยกของคนไข้ออกมาและใส่เครื่องปรุงต่างหากตามที่กำหนดถ้าคุณตั้งใจจะใส่น้ำปลากับซีอิ๊วขาวทั้งสองอย่างในจานนี้เนี่ยให้คุณลดอย่างละครึ่งหนึ่งก็เป็นน้ำปลาครึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาไม่ใช่ระดมใส่ทุกอย่างลงไปหมดนะคะอันนี้ก็จะเกินอันนี้เป็น พอชั่นที่ใส่หนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำกับข้าวกินเองสบายไปเยอะเลยเพราะว่าโซเดียมเนี่ยมันอยู่ในเครื่องปรุงรสเยอะค่ะ คราวนี้เนี่ยเวลาเลือกวัตถุดิบมาทำกับข้าวเนี่ยเราก็อย่าไปเลือกวัตถุดิบที่มันมีโซเดียมแทรกเข้าไปค่ะ เช่นอาหารตากแห้งในนี้ก็เป็นกุ้งแห้งปลาเค็มปลาสลิดอะไรอย่างนี้นะคะไม่เค็มแต่มันไม่มันไม่เค็มไม่ได้นะเพราะว่าไม่งั้นมันเน่าค่ะมันมีเกลือและมีแดดที่ทำให้ของเหล่านี้ไม่เสียค่ะเพราะฉะนั้นอย่ากินอาหารตากแห้งอย่ากินอาหารหมักดองอาหารที่ใส่เกลือหรือใส่สารเจือปนในนี้เขา ยกตัวอย่างเป็นขนมถุงเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เนื้อสัตว์ปรุงรสไม่ว่าจะเป็นแฮมโบโลน่าไส้กรอกหมูหยองกุนเชียงลูกชิ้นไส้อั่วหมูยอแหนมพวกนี้เขาเรียกว่าเนื้อสัตว์ปรุงรสทั้งสิ้นค่ะถ้าเกิดคุณทำกับข้าวคุณใช้วัตถุดิบที่เป็นของสดอย่างเดียวโซเดียมมันจะน้อยจากกินปลากินหมูกินไก่กินเนื้อ เอามันมาทำกับข้าวเลยไม่ต้องไปแปรรูปมันก่อนแล้วเอามาทำเพราะว่าเราจะกำหนดไม่ค่อยได้ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คุณเห็นภาพว่าถ้าเราทำกับข้าวกินเองเนี่ยเลือกวัตถุดิบที่เป็นของสด รู้ว่าใส่อะไรเท่าไหร่ เท่านี้เนี่ยก็จะทำให้โซเดียมเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันไม่เกินคนไทยกินประมาณ สามพัน กว่าถึง สี่พัน มิลลิกรัมต่อวันถ้าคุณกินเหมือนคนที่บ้านทุกอย่างเกินแน่นอนอันนี้เพราะว่าคนไทยกินอยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้หลังจากนี้ไปตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะคะเป็นตัวเลขของโซเดียมในอาหารตามสั่งที่ขนาดหนึ่งคนกินต่อหนึ่งจานที่เราซื้อกิน ข้อมูลได้จากกองโภชนาการนะคะกระทรวงสาธารณสุขและสำนักโภชนาการมหาลัยมหิดลวันหนึ่งกินได้ประมาณ สองพัน มิลลิกรัมนะคะ ขออนุญาตเริ่มจากห่อหมกปลาช่อนก่อนนะคะห่อหมกปลาช่อนเนี่ยโซเดียมประมาณสี่ร้อยสิบสี่นะคะยำปลากระป๋องทั้งหมดนี้คือซื้อกินนะสี่ร้อยยี่สิบ ยำถั่วพูสี่ร้อยยี่สิบสามนะคะเมี่ยงคำสี่ร้อยห้าสิบแปดข้าวเหนียวน้ำตกเนื้อสี่ร้อยห้าสิบเก้านะคะ น้ำพริกมะขามสดผัดใส่หมูห้าร้อยสี่มีกะทิห้าร้อยสิบน้ำพริกกะปิห้าร้อยสิบเอ็ด ยำปลาทูห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะแกงเลียงห้าร้อยแปดสิบเอ็ดข้าวผัดหมูหกร้อยสิบสามข้าวกับผัดพริกแกงถั่วฝักยาวหกร้อยสิบหกสาคูไส้หมูหกร้อยยี่สิบสี่ทอดมันปลากายหกร้อยสามสิบแปดนะคะ ข้าวพะแนงไก่หกร้อยสี่สิบวันหนึ่งกินได้ สองพัน นะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งหมูหกร้อยหกสิบเก้านะคะข้าวราดผัดเปรี้ยวหวานหกร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะขนมจีนน้ำพริกหกร้อยเจ็ดสิบเก้าข้าวหมูทอดหกร้อยแปดสิบเอ็ดข้าวราดผัดสตอหกร้อยแปดสิบสอง บะหมี่หมูแดงแห้งหกร้อยเก้าสิบแล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายกับข้าวหกร้อยเก้าสิบสามนะคะ ข้าวหมูกรอบเจ็ดร้อยวันหนึ่งกินได้ สองพัน นะคะเส้นใหญ่ราดหน้าไก่กับหมูนะคะเจ็ดร้อยสิบห้าต้มข่าไก่เจ็ดร้อยยี่สิบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยแห้งเจ็ดร้อยสี่สิบหกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวแห้งเจ็ดร้อยห้าสิบสองยำวุ้นเส้นเจ็ดร้อยแปดสิบผัดมักกะโรนีหมูเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วก็แกงจืดตำลึงหมูสับเจ็ดร้อยแปดสิบเก้านะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้นต้นไปเอาเก้าอี้ที่อยู่ในห้องประชุมมาวางวางไว้คนไข้จะได้นั่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราดูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเห็นว่า ก๋วยเตี๋ยวแห้งๆนะเดี๋ยวคุณดูตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กแห้งหมูบะหมี่หมูแดงแห้งนะคะหรือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยหรือลูกชิ้นเนื้อวัวอย่างเดียวเนี่ยนะมันจะอยู่ประมาณหกร้อยปลายๆถึงเจ็ดร้อยกว่านะคะให้จำตัวเลขนี้ไว้นะคะเดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวน้ำอีกทีค่ะ หลังจากนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยนะเพราะว่าโซเดียมหนึ่งจานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยถึงสองพันมิลลิกรัมค่ะ ทั้งวันเนี่ยจริงๆกินได้แค่ สองพัน มิลลิกรัมนะคะผัดเผ็ดปลาดุกนะคะโซเดียมแปดร้อยสามข้าวหมูแดงแปดร้อยสิบสองปอเปี๊ยะสดแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ขนมจีนน้ำยาแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแกงส้มผักรวมปลาช่อนแปดร้อยแปดสิบหกข้าวยำเก้าร้อยสิบห้าข้าวมันไก่ทอดเก้าร้อยยี่สิบลาบไก่เก้าร้อยยี่สิบสามต้มยำกุ้งเก้าร้อยสี่สิบห้าข้าวหมกไก่เก้าร้อยแปดสิบแปดนะคะวันหนึ่งกินได้ สองพัน นะคะ ผัดไทยใส่ไข่ หนึ่งพันแปด ข้าวหน้าเป็ด หนึ่งพันสี่สิบ ขนมจีนน้ำยาปักใต้ หนึ่งพันแปดสิบหก ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วหมู หนึ่งพันเก้าสิบสาม นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอด หนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้าวมันส้มตำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ข้าวมันไก่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ข้าวผัดผักบุ้งไฟแดง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ผัดไทย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ข้าวกะเพราไก่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ผัดวุ้นเส้นนะคะ หนึ่งพันสามร้อย นะคะข้าวคลุกกะปิ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ขนมจีนน้ำเงี้ยว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ สุกี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ยำหมูยอ หนึ่งพันหกร้อยสอง นะคะหลังจากนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะเมื่อกี้ถ้าเราจำได้ ก๋วยเตี๋ยวแห้งมันจะอยู่ประมาณหกร้อยปลายๆถึงเจ็ดร้อยกว่าๆนะคะทีนี้ว่าด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำก็เริ่มตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูนะคะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ก๋วยจั๊บ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ผัดขี้เมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บะหมี่หมูแดงน้ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อวัวน้ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็ด หนึ่งพันแปดร้อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อวัวน้ำ สองพันหกสิบแปด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะวันหนึ่งกินได้ สองพัน มิลลิกรัมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณทำกับข้าวกินเองเนี่ยจะดีกว่าเยอะเนื่องจากว่าเราจะกำหนดได้ค่อนข้างมากเพราะมันอยู่ในเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เราเลือกได้ถูกต้องแต่ถ้าเราซื้อกินเนี่ยเราอาจจะต้องมีโพยบ้างเพราะว่าอาหารบางอย่างถ้าคุณเห็นเนี่ยจะเห็นว่าบางอันก็โซเดียมแค่สี่ห้าร้อยหกร้อยนะ แต่บางอย่างก็ไปไกลจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้จะถูกโพสต์ซ้ำใน YouTube Channel ชื่อหมอไตชวนคุย วี ไอ พี นะคะเพื่อให้คุณดูเพราะว่าเราไม่ได้ห้ามไม่ให้คุณกินแต่เราว่าให้คุณกินอย่างมีสติและรู้ว่ากำลังกินอะไรเพราะว่าเราทิ้งได้จำกัดไม่ว่าเลือกฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมซึ่งไม่ได้ฟอกด้วยเครื่องนะทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองหรือเลือกล้างไตทางช่องท้องต้องคุมเหมือนกันหมดค่ะ คราวนี้มาว่ากันด้วยน้ำบ้างนะคะเมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะเราอยากจะสอนให้คุณดูเป็นโดยไม่ต้องมาพบแพทย์ใครๆก็กดนิ้วชี้ลงไปที่หน้าแข้งตัวเองได้ค่ะ ว่าถ้าบวมเยอะขนาดบุ๋มเกินครึ่งเล็บหรือเกือบมิดเล็บเนี่ย เท่ากับบวมสามบวกสี่บวกกินน้ำสามร้อยซีซีต่อวันก็ประมาณครึ่งขวดของน้ำกินที่เราซื้อกินหรือว่าน้ำขนาดเล็ก คราวนี้น้ำแบบนี้ใครๆก็ตวงได้ค่ะ แต่มันจะมีอาหารบางอย่างที่เราชอบบอกว่าไม่มีเราไม่ได้กินน้ำเช่นน้ำแกงเราบอกเราไม่ได้ซดน้ำเราตักมาแต่กับข้าวต้มเราตักมาแต่เม็ดข้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำเราหยิบมาแต่เส้นแต่จริงๆน้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อแป้งเนื้อข้าวเนื้ออะไรทุกอย่างหมดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว เลี่ยงได้ก็ดีค่ะกินอาหารประเภทผัดทอดปิ้งย่างยำนึ่งแทนนะพวกนี้ทำให้รสชาติมีได้โดยที่ไม่ต้องมีน้ำค่ะมันจะช่วยทำให้ลดน้ำที่แอบแฝงอยู่ในอาหารลงไปได้เยอะค่ะ สุดท้ายอันนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะคือน้ำในผักและผลไม้ถ้ายิ่งกรณีที่คุณบวมเยอะต้องคุมน้ำแค่สามร้อยซีซีต่อวันหรือหกร้อยซีซีต่อวันน้ำในผักและผลไม้มีความหมายมากกว่าที่คุณคิดค่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นด้วยผักก่อนนะ ผักเนี่ยมันก็จะไล่ตั้งแต่ผักน้ำน้อยไปจนผักน้ำเยอะนะคะมันก็จะเขียนว่าหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำเท่าไหร่ ไอ้ข้างบนนี่มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมันจะเป็นโพแทสเซียมต่ำโพแทสเซียมกลางโพแทสเซียมสูงคุณไม่ต้องดูก็ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นคนไข้ล้างไตทางช่องท้องถ้าเป็นคนไข้ฟอกเลือดเขาต้องใส่ใจว่าเขาต้องเลือกผักที่มีโพแทสเซียมต่ำไม่ควรเลือกผักที่มีโพแทสเซียมสูงเพราะว่าเขาทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองเนี่ยแค่อาทิตย์ละสามครั้งมันมีแนวโน้มจะเกินค่ะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนไข้ที่ล้างทางช่องท้องโพแทสเซียมออกทุกวันคุณเนี่ยกินไปเลยโพแทสเซียมต่ำกลางสูงมันไม่มีผลเท่าไหร่เราสามารถโฟกัสแต่เรื่องน้ำได้ค่ะ เอาที่อันแรกก่อนนะคะตำลึงนะคะหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำยี่สิบเจ็ดซีซีนะคะผักกาดหอมหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำสามสิบเอ็ดซีซี ผักกวางตุ้งหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำสามสิบเอ็ดซีซีนะคะผักบุ้งจีนหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำสามสิบสามซีซีผักกาดขาวหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำสี่สิบสามซีซีจะเห็นว่าน้ำมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ พอผักมันเริ่มเป็นหัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้ำเยอะขึ้นค่ะกะหล่ำปลีหนึ่งถ้วยตวงน้ำห้าสิบสองซีซีกะหล่ำดอกหนึ่งถ้วยตวงน้ำเจ็ดสิบสองซีซีถั่วฝักยาวหนึ่งถ้วยตวงน้ำแปดสิบเอ็ดซีซีหน่อไม้ฝรั่งหนึ่งถ้วยตวงน้ำแปดสิบเจ็ดซีซีข้าวโพดอ่อนหนึ่งถ้วยตวงน้ำแปดสิบเก้าซีซี แครอทหนึ่งถ้วยตวงน้ำเก้าสิบสามซีซีนะคะบวบเหลี่ยมหนึ่งถ้วยตวงน้ำเก้าสิบสี่ซีซีฟักเขียวหนึ่งถ้วยตวงน้ำหนึ่งร้อยห้าซีซี มะเขือเปราะหนึ่งถ้วยตวงหนึ่งร้อยเจ็ดซีซีแตงกวาหนึ่งถ้วยตวงหนึ่งร้อยสิบซีซี มะเขือเทศนะคะหนึ่งถ้วยตวงนะคะน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซีซีค่ะจะเห็นว่าน้ำมันมีตั้งแต่สามสิบกว่าซีซีไปจนร้อยต้นๆค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องคุมน้ำกินไม่เกินสามร้อยซีซีหรือหกร้อยซีซีต่อวันเนี่ยคุณกินมะเขือเทศไปหนึ่งถ้วยตวงก็ได้น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วนะ คุณกินแตงกวาไปอีกหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยคุณก็ได้น้ำเข้าไปอีกหนึ่งร้อยสิบเนี่ยก็สองร้อยสามสิบซีซีแล้วนะคะยังไม่ทันกินน้ำสักแก้วเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคุมจริงจังเนี่ยน้ำในผักและผลไม้เนี่ยมีมีผลพอสมควรค่ะการเลือกที่ถูกก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้น หลังจากนี้ไปเป็นผลไม้นะคะผลไม้เหมือนกันนะคะไม่ต้องไปดูไอ้โพแทสเซียมสูงกลางต่ำนะนี่เอาไว้ให้คนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมดูเพราะว่าเขาต้องเลือกผลไม้โพแทสเซียมน้อยหรือบางคนกินไม่ได้เลยค่ะ แต่พอคุณเป็นคนไข้ล้างไตทางช่องท้องเราไม่กลัวเรื่องนี้ค่ะ แต่เราจริงๆผลไม้มีอีกข้อหนึ่งที่เรากลัวนะแต่เราไม่ได้พิมพ์ไว้ในนี้เลยคือน้ำตาลค่ะ ถ้าคุณเป็นคนไข้เบาหวานมาก่อนหรือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณถูกห้ามไม่ให้กินผลไม้บางอย่างที่เพราะคุณเป็นเบาหวานเนี่ยคุณยังคงอันนั้นไว้อยู่นะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ยังคงต้องควบคุมนะคะแต่พอดีสไลด์นี้เราโฟกัสแต่เรื่องน้ำเราก็เลยว่ากันด้วยเรื่องน้ำล้วนๆนะคะ กล้วยน้ำว้าหนึ่งผลขนาดกลางมีน้ำสามสิบห้าซีซีนะคะขนุนสองชิ้นมีน้ำสี่สิบห้าซีซีนะคะแก้วมังกรเนี่ยหนึ่งส่วนสามลูกมีน้ำหนึ่งร้อยหนึ่งซีซีส้มสายน้ำผึ้งหนึ่งลูกขนาดใหญ่มีน้ำหนึ่งร้อยสี่ซีซีนะคะฝรั่งหนึ่งส่วนสามผลขนาดกลางมีน้ำหนึ่งร้อยเจ็ดซีซีแตงโมหนึ่งส่วนแปดผลขนาดกลางมีน้ำตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซีซีสตรอเบอรี่เนี่ยสิบสองลูกขนาดใหญ่มีน้ำหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดซีซีมะละกอนะคะสามชิ้นใหญ่มีน้ำหนึ่งร้อยสิบหกซีซีนะคะองุ่นสิบห้าลูกมีน้ำเจ็ดสิบเจ็ดซีซีนะคะชมพู่สองลูกเล็กๆเนี่ยเขาบอกมีน้ำหนึ่งร้อยสามสิบสี่ซีซีนะคะ แอปเปิลฟูจิหนึ่งผลขนาดเล็กมีน้ำแปดสิบหกซีซีลองกองห้าลูกนะคะมีน้ำเจ็ดสิบห้าซีซีมะม่วงน้ำดอกไม้ครึ่งผลขนาดกลางมีน้ำหกสิบสามซีซี เงาะโรงเรียนห้าลูกขนาดกลางมีน้ำหกสิบซีซีแล้วก็ สับปะรดศรีราชานะคะ หนึ่งส่วนหกลูกมีน้ำแปดสิบห้าซีซีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยตัวเลขมันเยอะนะ มันจำยากไม่ได้หรอก เดี๋ยวคุณมาดูซ้ำเอาอีกทีใน YouTube Channel แต่ว่าให้คุณจำเฉพาะผลไม้ที่คุณกินก็ได้ค่ะ แล้วก็ผลไม้อย่าลืมนะคะประเด็นของผลไม้อันนึงที่คุณต้องที่เราไม่ได้พูดวันนี้คือน้ำตาลนะคะแต่ผักเนี่ย ไม่มีประเด็นเรื่องน้ำตาลมีประเด็นแต่เรื่องน้ำโพแทสเซียมคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าคุณเป็นคนไข้ล้างทางช่องท้อง ปล่อยให้คนไข้ฟอกเลือดเขาท่องไปค่ะอันนั้น ทั้งหมดทำเพื่ออะไรนะคะ ทำเพื่อไม่ให้เราเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะคนไข้โรคไตไม่ป่วยและตายด้วยโรคไตค่ะจะป่วยไม่สบายและพิการในระยะต่อๆไปด้วยโรคหัวใจ เนื้อหัวใจมันเสียเพราะว่าเราทิ้งน้ำและโซเดียมได้ไม่หมด เราเลยต้องกินก่อนคิด ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเนื้อหัวใจที่เสียพวกนี้ไม่มียานะ ยาโรคหัวใจเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นยาที่ป้องกันเส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดสมองตีบ ยาแอสไพรินยาลดคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าพวกนี้มันอยู่ที่อาหารเยอะค่ะ ต้องคิดเยอะเพราะว่าอะไรเราล้างออกไม่หมดคิดแค่นี้ ทั้งหมดฝึกได้ค่อยๆฝึกเราไม่สามารถที่จะลดเค็มลงทันทีได้เราไม่สามารถที่จะคุมน้ำลงทันทีได้แต่ถ้าไม่ทำเลยอันนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ อยู่บ้านเนี่ย เดินได้เมื่อไหร่มันจะบวมลงขาเสมอ ถ้าคุณนอนติดเตียงมันจะบวมที่ข้างหลังมันจะดูยากกว่าค่ะ ถ้าบวมลงขาเอานิ้วชี้กดลงไปเลยถ้าบุ๋มลึกเกินสามบวกสี่บวกคือเกินครึ่งเล็บให้กินน้ำได้แค่สามร้อยซีซีต่อวันไม่ถึงครึ่งเล็บกินน้ำได้หกร้อยไม่บวมเลยให้กินน้ำเท่ากับที่ทิ้งคือเหงื่อห้าร้อยซีซี คือฉี่วันละกี่ซีซีก็ตวงมาแล้วก็กำไรนะคะ ความยากอยู่ที่น้ำที่ตวงไม่ได้ที่เราเสียเวลาพูดไปตั้งเยอะนี่แหละอาหารน้ำน้ำพยายามหลีกเลี่ยง ให้ใช้ผัดทอดปิ้งย่างยำนึ่งแทนอย่าใช้อาหารที่เป็นน้ำและสุดท้ายไม่ว่าบวมหรือไม่บวมต้องกินโซเดียมประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ทำกับข้าวกินเองดีที่สุดเพราะว่าโซเดียมอยู่ในเครื่องปรุง ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนน้ำปลาหนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะน้ำมันหอยเต้าเจี้ยวใส่ได้ สองถึงสาม ช้อนชาต่อมื้อต่อคนเลือกวัตถุดิบที่เป็นอาหารสดอย่าเลือกอาหารแปรรูปอาหารหมักดองอาหารตากแห้งมาทำกับข้าวถ้าซื้อกินต้องมีโพยบ้างเพราะว่าโซเดียมในหนึ่งจานที่คุณซื้อกินมีตั้งแต่สี่ร้อยมิลลิกรัมไปจนถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อจานค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณพอมีโพยคุณก็จะพอรู้ว่าคุณจะกินอะไรเลี่ยงอะไรมันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะไม่ทราบมีคำถามอะไรหรือเปล่านะคะ สามารถที่จะกดไมค์และถามได้นะคะ ทั้งหมดคลิปนี้จะถูกโพสต์ลงใน YouTube Channel ชื่อหมอไตชวนคุย วี ไอ พี อีกครั้งหนึ่งตอนสิ้นเดือนนะคะ เพราะว่าเรื่องมันจะพูดไม่ซ้ำกันในแต่ละเดือน ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยชีวิตคุณจะสบายมากเลย ถึงแม้ตอนหลังคุณจะต้องเปลี่ยนมาเป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม คุณจะเป็นคนไข้ฟอกเลือดที่นิสัยดีกว่าคนไข้ฟอกเลือดที่เกิดมากับการฟอกเลือดเลย และเข้าใจผิดคิดว่าทำความสะอาดเลือดด้วยเครื่อง ทำให้กินไปเยอะแยะโดยที่ไม่คุมสอนยากมากนะคะ การทำความเข้าใจเนี่ยตรงนี้ช่วยคุณได้เยอะมากนะคะ มีคำถามอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีเราก็จะออกแล้วขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ